สวัสดีครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้น้องมีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่บุญมานะครับมาอัปเดตให้พี่ๆนะครับ วันนี้ห้ารุ่นเลยนะครับนะห้ารุ่นเลย วันนี้มาอัปเดตให้พี่ๆนะครับรุ่นละหกรายการนะครับ บอกเลยว่าทีเด็ดนะฮะ ถ้าพี่สนใจนะครับรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็นะฮะ จัดเด็ดๆนะฮะมาให้พี่ๆได้รับชมกันพร้อมๆกันเลยทีเดียวฮะ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยกันนะครับพี่ๆนะครับ รายการที่หนึ่งรุ่นนี้ครับมาเป็นรุ่นนั่งพานนะครับรุ่นนั่งพานรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับนี่ฮะเป็นนั่งพานรุ่นแรกนะครับนะรุ่นขึ้นชื่อรุ่นแรกพี่ยังไงก็เล่นได้นี่นะฮะดูความสวยความคมพี่นะครับนี่ ฝังพี่ฝังเพชรนะครับตรงสังกตินะพี่นะนี่ด้านหลังฝังสิงนะพี่นะต่อโค้ดพิเศษนะที่สำคัญครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขตองหนึ่งฮะ นี่ฮะที่สำคัญครับเลขโค้ดเบอร์เลขตองหนึ่งเนื้อนวะนะพี่ รายการนี้เนื้อนวะนะครับนะขอแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเลขโค้ดเบอร์ตองหนึ่งไม่พอพี่ฝังสิงงาด้วยนะครับฝังสิงงาตอกนอนวะนะครับรายการนี้เนื้อนวะพี่ชัดเจนฮะเลขโค้ดเบอร์ตองหนึ่งครับนะเลขโค้ดเบอร์ตองหนึ่งนะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะพี่นะเนื้อนวะนะครับ ต่อมาครับรายการที่สองพี่โอ้โห รายการที่สองฝังเพชรซีแซเต็มสังกติรายการนี้เนื้อมหาชนวนนะครับชุบน้ำทองคำพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์เลขสามสิบเก้านี่ฮะเลขโค้ดเบอร์เลขสามสิบเก้าฝังเพชรซีแซเต็มสังกติ นี่ฮะ รายการนี้พี่สวยๆเลยนะรายการนี้ผมขอนะครับนะรายการนี้ผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่ได้สวยๆไปครอบครองเลยนะครับนี่ฮะรายการนี้เป็นหลังแบบนะครับรายการที่สอง ต่อมาฮะรายการที่สามครับรายการที่สามพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งๆนะออกไทเทไทเทนะนี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกแปดนะครับรายการนี้เป็นรายการจัดสร้างพิเศษนะครับนี่ฮะมีแถมให้อีกองค์หนึ่งพี่นะพี่แถมตัดชิดนะครับไม่ใช่งานหน้ากากนะเป็นตัดชิดนะครับนี่สามารถเอาไปคล้องคอได้พี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกแปดเช่นเดียวกันพี่นะครับหนึ่งกล่องนะครับรายการนี้ได้สององค์พี่หนึ่งกล่องรายการนี้ได้สององค์เลยพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกแปดครับนะทุ่มๆรายการนี้ขอเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่เป็นรายการนี้ครับใน นี่ครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้เป็นเนื้ออาบาก้า นี่ฮะลงยาพญาไก่นะครับฝังเพชรสีแซดฟ้านี่ฮะ เลขแปดเลขตัวเดียวพี่นะครับเลขแปดเลขตัวเดียวพี่รายการนี้รายการจองรุ่นนี้นะครับนะรายการรุ่นนี้เปิดจองอยู่ที่สามร้อยสิบเก้าบาทนะครับรายการนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะได้ไปบูชาสวยๆเลยพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวครับรายการที่สี่ฮะ นี่ครับสวยๆพี่นะเอาไปบูชากันได้นะครับพี่ๆนะต่อมาครับรายการถัดไปนะพี่นะเป็นรายการที่ห้าครับ นี่ฮะรายการที่ห้าสวยๆเลยพี่รายการนี้เนื้ออัปปาก้านะฮะออนอพี่นี่ครับออนอนี่ครับรายการนี้เนื้ออัปปาก้าสอดไส้นวะเลขคนเบอร์หมายเลขสามศูนย์นี่นี่ฮะสอดไส้นวะลงยาราชาวดีเต็มระบบฮะ นี่ฮะหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่นี่ครับเนื้ออัปปาก้านะสอดไส้นวะเหมือนเลขสิบบาทบ้านเราพี่นะฮะพิธีขั้นตอนนะครับพิธีพิถันพี่นะครับแต่ยุ่งแต่ยากกว่านะครับการปั๊มปกติพี่นะปั๊มสอดไส้พี่รายการนี้นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่เลือกกันได้เลยนะครับรายการที่สี่ฮะรายการที่ห้าครับนะ ต่อมาฮะรายการที่หกครับ รายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อนะนี่ฮะทอชอพี่นะนี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆพี่รายการนี้นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อชุบทองพ่นทรายนะครับลงยาเนี่ย เนื้อชุบทองพ่นทรายลงยาพี่สวยๆเลยนะครับลงยาราชาวดีพี่ นี่ฮะเลขขนเบอร์หมายเลขสิบสามพี่นะรายการนี้ผมขอที่ สามร้อยรายการนี้ผมแบ่งปันให้สามร้อยพี่นะครับมีองค์เดียวพี่นะรายการที่หกนะครับ ต่อมานะครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับจะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับอ่ารายการเจ็ดก็จะเป็นรุ่นมหาจักรพรรดิครับนี่นี่ฮะ สวยๆอย่างนี้ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะฮะชุบทองนะครับนะต่อโค้ดหัวเสือพี่เลขคนเบอร์สี่สิบสองนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยนะฮะสองร้อย สี่สิบบาทนะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับลงยาน้ำเงินนะครับ ต่อมาครับ รายการที่แปดพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับต่อคดหัวช้างนะครับหน้ากากชุบทองลงยาจีวรครับหน้ากากชุบทองลงยาจีวรนะพี่รายการนี้ผมขอที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เก้า รายการที่เก้าเป็นเนื้อสตะเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อสตะเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้าลงยาแดงลงยาจีวรครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับนี่ครับสวยๆนะฮะรุ่นมหาจักรพรรดินะครับ เป็นพิมพ์เดียวกับสาริกาของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะจากพี่ๆคุ้นคุ้นคุ้นพิมพ์อยู่นะครับ รายการที่สิบนะครับรายการที่สิบรายการนี้นะครับสิบกับสิบเอ็ดนะครับรายการนี้เป็นอ่ารายการอ่า ชุบทองกับชุบเงินนะครับนะนี่ฮะชุบทองรายการนี้ครับรายการที่สิบนะครับจะเป็นเลขค้นเบอร์เลขสามสิบหกครับรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเลขค้นเบอร์เลขยี่สิบห้ารายการนี้พี่นะน่าจับคู่กันพี่นะกระไหลเงินกระไหลทองนะครับเงินทองพี่ของคู่กันครับรายการนี้ลงยาม่วงมหาอำนาจพี่ รายการนี้ครับองค์ละสองร้อยสี่สิบบาทนายกคู่สี่ร้อยพี่นะครับจัดให้เลยนะครับนะจัดให้เป็นคอลเลคชันพิเศษนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองนะครับเป็นเลขโค้ดเบอร์เลขห้าศูนย์พี่รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองครับลงยาแดงลงยาจีวรครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะขอไปปั่นพี่ทองที่สองร้อยสี่สิบบาทนะครับเนื้อชุบทองลงยาแดงครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบสามนะฮะสิบสามเนี่ยจะเป็นรุ่นยืนนะครับ เป็นรุ่นยืนรุ่นหนึ่งครับนะฮะรุ่นแรกเลยพี่นะของหลวงปู่บุญมาครับพิมพ์ยืนนะครับรายการนี้พี่สวยๆครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับองค์เพ้นเสมือนจริงพี่นะครับ องค์เพ้นเสมือนจริงพี่รายการนี้สวยๆเลยนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่พี่ด้านหลังเป็นยันต์พระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับต้นตำรับต้นอ่าตำราเดิมๆเลยพี่นะครับนะสวยๆผิวสวยๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อชนวนผิวลุ้งนะครับรายการนี้นะครับขอไปปันให้พี่นี่นะที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับรายหนึ่งรายการนะครับเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งนี่ครับเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดครับรายการนี้นะครับเป็นหน้ากากเงินแท้ครับนี่ฮะรายการนี้เป็นหน้ากากเงินแท้นะครับแบ่งปันพี่ที่สามร้อยบาทนะครับ ขอแบ่งปันพี่ที่สามร้อยบาทนะครับหน้ากากเงินแท้นะนี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการที่ สิบสี่ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะ รายการที่สิบห้าครับ นี่ฮะ รายการที่สิบห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อลมดำครับหน้ากากสองกษัตริย์ครับลงยาแดงพี่ หน้ากากสองกษัตริย์ลงยาแดงพี่งามๆเลยเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้นะครับผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบห้านี่ฮะองค์นี้สวยมากพี่นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินแท้นะครับลงยาจีวรโคสสารานี่ครับนี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลขสองเจ็ดครับนี่ฮะ รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะใครชอบแบบงานเรียบๆอย่างนี้นะ นี่ฮะสวยงามนะพี่สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะเอาไปฝากญาติพี่น้องได้พี่นะครับพิมพ์ยืนพี่นี่ครับ นี่ฮะพิมพ์ยืนดีนะพี่นะจะเป็นเชื่อเรื่องความอ่าโบราณพี่นะยืนนี่พิมพ์ยืนเนี่ย นี่ฮะสวยๆพี่ด้านหลังยันพระพุทธเจ้าสิบชาติด้วยพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับนะรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดพี่องค์นี้ก็สวยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์พี่เงินทองนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบหกครับนี่ด้านหลังเป็นพระพุทธเจ้าสิบชาตินี่ฮะ สวยงามมากๆพี่นะครับสวยงาม นี่ฮะ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะพี่นะยันพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับ เนื้อสองกษัตริย์นะพี่สวยๆเหรียญหนาๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปดครับ รายการที่แปดพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะขัดเงาพี่เลขค้นเบอร์มันเลขยี่สิบเลขค้นเบอร์มันเลขสิบแปด นี่ฮะรวมมาได้เก้าพี่นะฮะ ลงยาเต็มระบบเลยพี่นะลงยาม่วงคุยพื้นด้วยนะครับสีม่วงคือสีมหามหาอำนาจเลยนะพี่นะลงยาจีวรลงยาบาบาทลงยาการน้ำร้อน ลงยากดนะครับนี่ นะรายการนี้ผมขอที่สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะครับรายการนี้เป็นเนื้ออันปาก้านะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับอยากดูชมรายการอื่นนะครับสามารถแจ้งมาได้เลยนะพี่นะถ้าเป็นรุ่นยืนผมจะมีพอมีอยู่นะ ต่อมาครับรายการต่อไปคือรายการหนุนดวงนะครับนะซึ่งเป็นพิมพ์อ่าหลวงปู่นี่ฮะใส่แว่นนะครับเป็นหลวงปู่ใส่แว่นรุ่นแรกเลยนะครับนะรุ่นนี้นะวันนี้มีมาหกองค์เหมือนกันพี่นะครับเลขคนเบอร์เลขสิบแปดนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อชุบแบ็คนะครับนะหรือเรื่องดำเงาพี่นะครับลงยาไล่สีนี่ครับ เลขโค้ดเบอร์มันเลขสิบแปดพี่ รายการนี้ผมขอที่สองร้อยนะฮะสองร้อยบาทนะครับรายการนี้รายการที่ สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เป็นลงยาเขียวเนี่ยซับเนื้อทองแดงผิวมันปูนะครับเลขคนเบอร์หกสี่ครับเนี่ยลงยาเขียวเนี่ยซับนะเนียนกิ๊บปีคุยพื้นก็สวยนะครับลงยาจีวรนะครับองค์นี้ก็สองร้อยบาทนะครับองค์นี้จัดให้ครับสองร้อยบาทครับพี่ชายครับนะรายการที่ยี่สิบนะครับ <coughs> ต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นลงยาเสือขาวนี่ครับนะเลขคนเบอร์เลขยี่สิบหกนะครับเนื้ออันปาก้านะครับพี่นี่ฮะ เนื้ออันปาก้านะครับเนี่ยรายการนี้ผมขอสอง สองร้อยสี่สิบบาทนะครับรายการนี้เนื้ออันปาก้าขอสองร้อยสี่สิบบาทนะพี่นะ รายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสองครับรายการยี่สิบสองเป็นลงยาหน้าหลังพี่เลขคนเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับเลขคนเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์พี่นะฮะรายการนี้สวยๆเลย นี่ฮะ นี่ฮะ ลงยาแดงหน้าหลังพี่นะรายการนี้เนื้อทองแดงลมดำเนี่ย สวยๆนะครับงามนี่ฮะรายการนี้ก็สองร้อยบาทพี่ชายนะครับนะ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสตะนะครับนะสนิมเขียวนะครับเลขคนเบอร์หมายเลขสามสิบเจ็ดครับรายการนี้จะเป็นห่วงเชื่อมนวะนะครับต่อโค้ดเก้ารอบนะครับรายการนี้ห่วงเชื่อมนวะต่อโค้ดเก้ารอบนะพี่รายการนี้ผมขอสองร้อยพี่นะครับรายการนี้ผมขอสองร้อยพี่นะใครชอบสายคลาสสิกนะครับ นี่ครับเนื้อสตะสนิมเขียวห่วงเชื่อมนวะนะครับรายการนี้ต่อเก้ารอบขอที่สองร้อยบาทนะพี่นะรายการยี่สิบสามนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสี่ครับ รายการยี่สิบสี่เนื้อชุบแบ็คเหมือนกันพี่เลขคุณเบอร์เลขสองสองครับนี่ฮะ ลงยาม่วงลาวาครับรายการนี้ขอที่สองร้อยบาทเหมือนกันพี่นะครับ รายการนี้ขอสองร้อยบาทเหมือนกันพี่ นี่ฮะรายการที่ ยี่สิบสี่นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบห้าครับรายการยี่สิบห้าครับมาเป็นนี่รายการนี้เลยพี่นะครับรายการบนนะครับรายการนี้เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานพี่เพ้นหน้าหลังพุทธศิลป์ครับเลขคนเบอร์เลขสี่สิบสองครับรายการนี้แบ่งปันที่หกร้อยบาทนะครับ แบ่งปันที่หกร้อยบาทพี่งานพุทธศิลป์นะครับ นี่ฮะรายการยี่สิบห้านะครับ รายการยี่สิบหกนะครับนี่ครับหกร้อยบาทหมดเลยนะพี่นะหกร้อยบาทหมดเลยคู่ละ หนึ่งพัน บาทพี่เลือกได้เลยนะครับรายการที่ลงยาทำอาเพ้นธรรมชาตินะครับสวยๆพี่นะเลขคนเบอร์ยี่สิบสามนะครับซื้อมาว่าซื้อฝากนะฮะญาติผู้ใหญ่ได้ปีใหม่นะพี่เนาะปีใหม่ไทยจะถึงเนี่ยเนาะนะครับนะพร้อมกล่องมีพร้อมกล่องเลยพี่นะพี่เอาไปมอบให้เลยผมเชื่อว่ายังไงเขาก็ชอบผู้หลักผู้ใหญ่พี่นะครับเป็นงานแนวใหม่นะครับเป็นงานเพ้นเสมือนจริงนะครับเพ้นหน้าหลังพุทธศิลป์นะฮะ นะครับผมเชื่อเลยญาติผู้ใหญ่ไงก็ชอบแน่นอนพี่นะ นี่ฮะ รุ่นละองค์ละหกร้อยบาทนะพี่นะคู่ละ หนึ่งพัน พี่นะครับนี่ฮะรายการยี่สิบหก นี่ฮะรายการยี่สิบเจ็ดเลขคนเบอร์หมายเลขสามครับรายการนี้ก็จะลงยาธรรมชาตินะครับสวยๆนะครับนี่รายการยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับนี่สีนี้นะครับ ด้านหลังเป็นวัดนะครับ เจ ดี นะครับนะซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ไงก็ชอบแน่นอนพี่นะครับนะ เป็นงานพุทธศิลป์เพ้นหน้าหลังแนวใหม่นะครับเป็นมังกรคู่นะฮะ หลวงปู่หมุนนะฮะ นี่ฮะเลขคนเบอร์เลขยี่สิบนะครับนะรายการนี้นะฮะ รายการยี่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเก้านี่รายการยี่สิบเก้าพี่สีนี้นะครับนะด้านหลังเป็นลงยาทานน้ำนะครับมีอ่าใบไม้ผลินะครับนะธรรมชาตินะครับทางน้ำไหลนะครับนะเป็นทางน้ำนะครับเลขคนเบอร์เลขสามศูนย์ครับพี่รายการนี้นะครับรายการยี่สิบเก้านะครับองค์ละหกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน พี่ ส่วนองค์นี้อู้กรอบสวยงามนะองค์นี้กรอบสวยเหมือนกันนะนี่ฮะหกร้อยบาทเหมือนกันพี่ชายยกคู่ หนึ่งพัน นะครับรายการนี้เลขคนเบอร์สามศูนย์ครับเป็นชิงช้านะครับชิงช้ากรุงเทพนะครับแล้วก็มีวัดนะครับมีวัดมีต้นไม้นะสวยๆพี่เลขคนเบอร์เลขสามศูนย์พี่รายการนี้นะครับหกร้อยบาทเหมือนกันครับนะรายการที่ยี่สิบเก้านะครับหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับ นะฮะ นะฮะรายการที่สามสิบโทษทีพี่รายการที่สามสิบนะครับสวยๆนะครับนะหกร้อยบาทคู่ละ หนึ่งพัน นะครับต่อมาครับรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นรุ่นหลวงปู่บุญมาหนุนทรัพย์นะครับเลขค้นเบอร์เก้าสิบสี่ด้านหลังเป็นพญานาคนะครับเลขค้นเบอร์เก้าสิบสี่ครับนี่ รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับนะรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ รายการที่สามสองครับ รายการที่สามสองพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาธงชาติครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาธงชาติพี่เลขคนเบอร์เก้าสิบสองเหมือนกันครับรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทคู่ละสี่ร้อยนะพี่นะของอ่าหนุนซับนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบสามครับ รายการที่สามสิบสามครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับนะนี่ฮะเลขคนเบอร์ยี่สิบเก้าครับเนื้อทองแดงมันปูผิวลุงๆนี่ฮะ รายการนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะพี่นะหนุนซับนะครับรายการยี่สิบสามนะครับ รายการที่สามสิบสามครับพี่นะฮะ ต่อมาครับรายการที่สามสิบสี่ครับนี่ฮะหนุนซับนะพี่นะเลขคนเบอร์หกสิบห้านะครับเนื้อชุบทองครับเนื้อชุบทององค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบพี่นะครับชุบทองลงยาชมพูขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สามสิบสี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบห้าครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับนะชุบอ่าชุบเงินนะพี่นะลงยาชมพูเหมือนกันพี่เลขคนเบอร์ห้าสิบหกครับรายการนี้ผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับ รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะรายการที่สามสิบห้านะครับนะ นี่นี่สวยๆพี่เงินทองนะ นี่ฮะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ สวยๆยกคู่ไปยกคู่ไปสี่ร้อยห้าสิบไปพี่นะครับนี่สวยๆ หวานนะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่รายการที่สามสิบหก รายการที่สามสิบหกครับรายการนี้เป็นหนุนซับ นะฮะรายการสุดท้ายพี่นะรายการสุดท้าย อี พี นี้แล้วนะพี่นะรายการนี้เป็นหนุนซับนะครับเลขคนเบอร์เลขสี่สิบสองครับเนื้อไทยชุบไทเทเนียมในกากองค์เสมือนจริงครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการสามสิบหกนะครับ วันนี้ก็มีมาทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับ อ่าหกรุ่นนะครับลองเลือกดูพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ